สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับทิพย์ ในช่องทาโร่อาราเคิลนางฟ้าทิพย์นะคะ มาดูดวงกันค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวดวง Today วันนี้นะคะ ดวงรายวัน ดวงประจำวันอาทิตย์ที่ 6 กรกฎาคม 2568 มาดูกันนะคะ มาเลือกกองกัน มีกองที่ 1 2 3 เดี๋ยวเราจะมาสุ่ม การ์ดกันนะ ดูด้วยดวง Today เช่นเคยนะคะ แล้วก็ นิยมมูนะคะเพื่อนๆมูช่วงท้ายกันมาดูว่ามูตรงไหนแล้วชีวิตจะดีขึ้น ดูตรงไหนแล้วจะ คลายกับปัญหาอุปสรรค หรือว่าจะยิ่งชีวิตยิ่งดียิ่งขึ้นไปนะคะมาดูกัน แต่ก่อนอื่นเรามา เลือกไพ่ก่อนนะคะ สุ่มไพ่ก่อนนะคะทุกคน ไพ่ทุกอันเหมือนกันทั้ง3กอง แต่เพื่อนๆจะต้องเลือกเอาเองนะคะ ตั้งจิตอธิษฐานก่อนที่จะเลือกนะคะ ขอให้เพื่อนๆน้อมรับเอาแต่พลังงานดีๆ รับเอาแต่พลังงานบวกๆอันไหนไม่ดีต่อใจไม่ต้องรับเอาไป แล้วก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณทุกคนที่มากดติดตาม กดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูให้กับแม่หมอนะคะ อย่าลืมพิมพ์น้อมรับกันด้วยนะคะทุกคน <laughs> มาดูกัน อุ๊ย เอาใหม่ เอาใหม่นะคะทุกคน จริงๆออกเป็น The Sun แต่ถือว่า The Sun นี้เป็นพลังงานของทุกคนแล้วกันนะคะสำหรับชาวที่มาดู คลิปนี้นะคะ แต่ว่าแม่หมอจะเลือกใหม่ให้นะคะ ได้พลังงานของ The Sun คือความสำเร็จความ รุ่งเรือง การเติบโตมีแสงสว่างนำทางชีวิตนะคะ ความสดใสความร้อนแรง กองที่1นะคะ กองที่2กองที่3มี3กองนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาดูกันเลือกไว้ก่อนนะคะ สำหรับกองที่1มูแล้วยิ่งดีกว่าเดิมนะคะ กองที่2กองที่3อะค่ะ น้อมจิตเลยนะคะเพื่อนๆ เลือกกองไหน หากเพื่อนๆบอกว่าเลือกมากกว่า1กองได้ไหม ได้ จะเลือกกองที่1กองที่3ก็ได้ กองที่1ที่2ก็ได้ หรือจะเลือกทั้ง3กองก็ได้นะคะ ก็ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆเลย แต่หากว่า ใครที่ดูแล้วเลือกกองที่1แล้วกองที่1ไม่ดีต่อใจเลือกกองที่2ก็ได้ ดูเลือกกองที่2ก็ได้ หรือ3ก็ได้นะคะ ขึ้นอยู่กับพลังงานของคุณที่คุณจะเลือกนั่นเอง ดวงชะตาเรียกว่าดวงของคุณคุณมีสิทธิ์เลือกเองนะคะ มาดูกันด้วยการเลือกไพ่นะคะหัวข้อ Pick a card นะ เรื่องของการงานการเงินโชคลาภความรักคนมีคู่ความรักคนโสด สุขภาพโชคลาภ <laughs> เคล็ดลับนะคะ แล้วก็เลขนำโชคมาดูกัน ใครเลือกกองที่1นะคะ พิมพ์มาเลยนะคะ กองที่1นะคะ กองที่2กองที่3 เริ่มกันเลยนะคะ น่าจะเลือกกันได้แล้ว มากองที่1ใครเลือกกองที่1นะคะสำหรับชาวกองที่1ไว้พลังงานดีนะคะการผสมผสานการร่วมแรงร่วมใจการร่วมมือกันการมอบความรักความเมตตากรุณาให้แก่กันพลังงานของไพ่2ถ้วย Two of Cups นะคะ การร่วมมือการสานสัมพันธ์หรือว่าความจริงใจให้แก่กันและกันเป็นพลังงานของการมอบความรักให้แก่กันนะคะเพื่อนๆบางคนอาจจะเป็นให้กับเพื่อนพ้องให้กับคนในสังคมให้กับคนรักก็ได้นะคะเป็นพลังงานของความสมหวังในเรื่องของความรักนะคะพลังงานนี้นะคะเรื่องของการงาน สำหรับชาวกองที่1ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีเลยกับ เกี่ยวกับการงานเพื่อนพ้องสิ่งแวดล้อมรอบข้างพันธมิตรที่จริงจังและจริงใจบางทีอาจจะได้พบเจอเพื่อนใหม่ร่วมด้วยก็ได้นะคะที่จริงใจที่จะเข้ามาช่วยเหลือเกื้อกูลกันเรื่องของการเงินนะคะอาจจะมีค่าใช้จ่ายเข้ามาเยอะหน่อยในช่วงเวลานี้แต่ไม่เป็นไรนะคะเพื่อนๆอาจจะมีคนมาช่วยบ้างเรื่องของอาจจะมีคนมาขอความช่วยเหลือบ้างหรือว่าอาจจะเป็นตัวตนของคุณเองนี่แหละที่จะได้เข้าไปช่วยเหลือคนอื่นหรือคนอื่นจะเข้ามาช่วยเหลือเรื่องของการเงินของคุณก็ได้แต่บางทีอาจจะเป็นภาวะของการเฉลิมฉลองกับคนรักหรืออะไรจะหมดเงินไปกับช่วงเวลานี้ก็ได้นะคะเพื่อนๆ อาจจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือเรื่องของการเงินของคุณนะคะส่วนความรักสำหรับความรักของคนมีคู่นะคะอาจจะใจตรงกันบางทีอาจจะ มอง รู้สึกนะมองตาก็รู้ใจอะนะคะเพื่อนๆมีความรู้สึกเอ๊ะใช่แล้วตามคิดตรงกันเลยอะไรอย่างเงี้ยนะประมาณนั้นนะคะ พลังงานของชาวโสดนะคะเพื่อนๆคุณมีเกณฑ์การสำหรับชาวกองที่1ชาวโสดคือคุณมีเกณฑ์การได้เจอคนที่ถูกใจและพร้อมที่จะสานสัมพันธ์พร้อมที่จะขยับความสัมพันธ์หรืออาจจะพร้อมคนที่ดูกันแล้วอาจจะมีเกณฑ์การชัดเจนในช่วงวันนี้ก็ได้นะคะเพื่อนๆนี่นะคะอาจจะได้รับข่าวดีโอเคเป็นแฟนกันไหมเป็น <laughs> อะไรอย่างนั้นนะประมาณนั้นนะคะเรื่องของสุขภาพดูแลสุขภาพของตัวเองนะคะ ควรจะเริ่มดูแลสุขภาพของตัวเองให้มากขึ้นนะคะบางทีอาจจะมีเทรนเนอร์นะคะในการดูแลสุขภาพด้านของสุขภาพของคุณนะอาจจะหาคนโน้นคนนี้ใครที่แบบออกกำลังกายอย่างนี้อย่างนั้นว่าดีก็ไปทำตามเขาแล้วกันนะคะเพื่อนๆ <laughs> ออกกำลังกายเผื่อแม่หมอด้วยนะคะ <laughs> โชคลาภนะคะไม่ต้องไปวิ่งหาที่ไหนไกลหรอกเพราะว่าอยู่ใกล้นิดเดียวเนี่ยโชคลาภอยู่ใกล้ๆเอื้อมเนี่ยเดี๋ยวจะมีคนนำพามาให้นะคะ เรื่องของโชคลาภอยู่ไม่ไกลอยู่ใกล้ๆได้โชคลาภนะคะ เคล็ดลับนะคะทำบุญด้วยสิ่งของของเป็นคู่จะช่วยส่งเสริมเรื่องของความรักถ้าหากใครอยากมีความรักคือความรักนะไม่ได้หมายถึงเฉพาะ คู่ภรรยานะคู่สามีภรรยามันเป็นอาจจะเป็นเพื่อนเป็นคนในสังคมเพื่อนร่วมงานหรืออะไรก็ตามทีก็จะเป็นความรักความเมตตากรุณานะที่จะได้มาเลขนำโชคสำหรับกองที่1นะคะ2 4 5 6 2 4 5 6นะคะนี่ อุ้ยพอมาเอาการ์ดมาตรงนี้ดอกไม้เขาชัดเลยสวยเลยนะคะเพื่อนๆดอกไม้เขาเป็นสีฟ้านะคะตรงเดี๋ยวสักพักเขาก็จะแวบแล้วนะคะ ก็เข้าบานแค่ช่วงเช้านะคะ <laughs> นี่หมออวดดอกไม้ก่อนนะคะ ดอกไม้จริงนะคะ สวยเลยทีเดียว แต่หมอก็จำชื่อไม่ได้แล้วนะคะ ชื่ออะไรก็ไม่รู้ ใครรู้ก็พิมพ์มาบอกให้หมอหน่อยนะคะ <laughs> ไปมูตรงไหนแล้วจะดี นี่เลย มูแล้วยิ่งได้ แมลงสี่หูห้าตา แมงนะคะ แมงสี่หูห้าตาเนี่ยเขาจะเป็นเทพที่เชียงใหม่มีนะคะเพื่อนๆ หรือว่าใครที่บูชากราบสักการะบูชาท่านอยู่ก็ท่องสวดคาถาของท่านได้นะคะเพื่อนๆ แมงสี่หูห้าตาจะกินถ่านหินขับถ่ายออกมาเป็นทองคำนะคะ เรื่องของผลประโยชน์คุณอาจจะได้เกี่ยวกับผลประโยชน์ทางอ้อมก็ได้ ถ้าไม่ได้โดยตรงเลยนะคะเพื่อนๆ บางทีอาจจะเป็นการแลกเปลี่ยน เรื่องของผลประโยชน์ซึ่งกันและกัน คุณพบเจอกัน คุณรักและเมตตา เอาช่วยเหลือเกื้อกูลกัน เขาก็ช่วยเหลือคุณ คุณก็ช่วยเหลือเขาอ่ะ เนี่ยมันอาจจะเป็นพลังงานนี้ แล้วตามนี้เลยนะคะ โอ้ ขนาดไพ่มูยังออกมาตรงเลยนะเนี่ยนะคะ สำหรับชาวกองที่1เรียบร้อยแล้ว ขอให้เพื่อนๆนะคะ ใครที่เลือกกองที่1สมหวัง มีความสุขกายสบายใจ ร่ำรวยกันในวันนี้นะคะ วันนี้แม่หมอไปก่อนนะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณทุกคนที่มาติดตามรับชมนะคะเพื่อนๆ มาค่ะ มาต่อกันที่กองที่2 ใครเลือกกองที่2 กองที่1 ใครเลือกก็คอมเมนต์น้อมรับเอานะคะเพื่อนๆพลังงานดีนะคะ โอ้ ชาวกองที่2 พลังงานของ The Fool การเริ่มต้นใหม่ หนทางแห่งความคือหนทางข้างหน้าคุณจะเดินไปยังไงก็ช่างคุณไม่ได้สนอะไรหรอก แต่คุณชิลลันลากับสภาวะเนี้ยนะคะ ยังไงก็ได้อะไรก็ได้กับการเริ่มต้นของคุณ ลันลาเบิกบาน หนทางที่กว้างไกลที่เดินไปด้วยความอิสรภาพอย่างไร้ความกังวลอะไรต่างๆนานาของคุณเลย ไม่สนด้วยนะว่าจะเดินตกหลุมตกบ่อตกท่อตกเหวตกอะไร <laughs> ยังลันลาชิลสบายใจนี่นะคะเนี่ยนะคะ เป็นคนที่ไม่คิดเยอะไม่คิดมาก ช่วงเวลานี้จะแบบอะไรก็ได้ง่ายๆสบายๆอะไรแบบนั้นนะคะ เรื่องของการงานนะคะ เหมาะกับการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆเลยนะคะ แต่ว่าต้องรอบคอบหน่อยนะ เพราะว่าบางทีอ่ะไพ่ The Fool ก็ยังหมายถึงว่าความเขลาโดยที่ว่าไม่ได้เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเลยอะไรอย่างเงี้ย คือแบบทำเลยไม่ได้มีการวางแผนเลยอะไรแบบเนี้ย เหมือนแบบจะตกเหวก็ จะเดินไปอ่ะทำไม <laughs> อะไรอย่างเงี้ยนะ <laughs> ก็อย่างนั้นแหละนะคะเพื่อนๆอาจจะต้องรอบคอบสักหน่อยนึงอะไรแบบเนี้ยนะคะ เรื่องของการเงินอาจจะมีเรื่องของค่าใช้จ่ายเข้ามาอย่างที่คุณไม่คาดคิดมาก่อนเลย ต้องระมัดระวังเรื่องของค่าใช้จ่าย เช่นอะไรที่ฟุ่มเฟือยไม่จำเป็นคุณก็ไม่ต้องใช้นะคะ อันนี้มีแล้วไม่ต้องซื้อมาอีกก็ได้ บางทีบางสิ่งบางอย่างอะไรทดแทนกันได้ก็ใช้ทดแทนไปก่อนนะคะ บางทีอาจจะแบบชิลเพลินจนเกินไปอะไรแบบนี้ โอ้อันนี้อยากกินซื้ออีก อันนี้ซื้ออีก แต่สรุปกินให้หมดอะไรแบบนั้นนะคะ หรือว่าอยากได้อันนี้ก็อยากได้อันนั้นก็อยากได้นะคะ ตามใจตนนะคะ พลังงานของความเบิกบานจนเกินไป อิสระต่อทุกท่วงท่าท่วงทีและการจับจ่ายและการใช้ <laughs> อิสระทุกอย่างนะคะ ความรักนะคะ มาดูความรักกันสำหรับชาวกองที่2 ความรักของคนมีคู่ช่วงเวลานี้เบิกบานหน่อยนะ ความรักสดใสนะคะ แต่ว่าควรใส่ใจในเรื่องของความรู้สึกให้มากนะคะเพื่อนๆบางคนอาจจะแบบชิลลันละเวลาอะไรก็ได้ที่รักอะไรก็ได้ พอที่รักถามว่าใส่เสื้อตัวนี้ใส่เสื้อชุดนี้ดีไหม ดี คือความง่ายจนเกินไปจนลืมแบบใส่ใจนะคะ <laughs> ลืมใส่ใจในรายละเอียดนะ ส่วนความรักของคนโสดนะคะชิลมากช่วงเวลานี้ไม่เป็นไรเลยอยู่คนเดียวก็ได้หรือจะมีก็ได้ไม่อะไรอะไรก็ได้ง่ายๆสบายๆสบายใจดีบางคนจะบอกว่า อยู่คนเดียวนั่นแหละมันดีแล้วชิลไปไหนก็ได้ไม่ต้องห่วงหน้าพะวงหลังสบายสบายอะไรสบายใจดีนะคะการอยู่คนเดียวเนี่ยนะคะสำหรับบางคนก็ไม่ได้คาดหวังกับการที่จะมีคู่ซะด้วยสิเนี่ยสำหรับบางท่านนะคะ หรือว่ามีก็ได้ไม่มีก็ได้นะคะไม่เดือดร้อนอะไร แต่แน่นอนว่าคุณจะสุขกายสบายใจในวันนี้อย่างแน่นะคะวันนี้นะคะเรื่องของสุขภาพนะคะระมัดระวังเรื่องของอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆมาจากความประมาทที่เลินเล่อเผลอเลอเดินไปนี่ตกมันไม่ใช่น้อยๆแล้วนะนี่คือตกหน้าผานะเนี่ย <laughs> เนี่ยข้างล่างเป็นทะเลเป็นภูเขาเป็นอะไรไปเนี่ยนะคะเพื่อนๆนี่ก็อย่างไรก็อย่าประมาทในการดำรงชีวิตแล้วกันนะคะเรื่องของสุขภาพหรือว่าการเดินทางไปมาไหนมาไหนก็ตามทีนะคะบางทีอาจจะแบบไปสะดุดต้นถั่วงอกล้ม <laughs> ไม่หมออะไรของไม่หมอแล้วต้นสะดุดต้นถั่วงอกล้มเนี่ยนะก็มันเล็กจนเกินไปจนคุณมองไม่เห็นน่ะจนก้อนหินก้อนน้อยๆคุณคิดคุณมองข้ามไปไงนั่นแหละคิดว่าเอาไม่อะไรหรอกอะไรอย่างเงี้ยแต่บังเอิญว่าหรือไม่ก็ ไปแตะหนามอันเล็กๆจนคุณมิเล็กมากจนคุณแบบเอ้ยอะไรอย่างเงี้ยนะคะอันที่มันเล็กน้อยจนเกินไปจนประมาทนั่นแหละนะคะ เรื่องของโชคลาภสำหรับชาวกองที่2นะคะจะมีโชคลาภเข้ามาโดยบังเอิญซะด้วยสิแม้ว่าไม่อยากได้ก็จะได้เข้ามานะคะเคล็ดลับนะคะ ลองปรับสไตล์การแต่งตัวของตัวเองหรือว่าเปิดใจเรียนรู้ในสิ่งใหม่ๆกับการที่จะเริ่มต้นใหม่ๆของคุณแล้วคุณจะได้ดั่งใจของคุณแน่นอนนะคะเลขนำโชคสำหรับชาวกองที่2คือ0349 0349 มามูกันนะคะดีแล้วก็จะต้องดีต่อไปอีกมูแล้วจะดิ่งจะได้ไม่ตกหลุมตกบ่อนะคะโอ้ยนะคะครูบาอาจารย์หลวงพ่อปานนะคะ วัดมงคลโค ทาวาสนะคะเพื่อนๆวัดมงคลโค ทาวาส ธุดงค์วัดธุดงควัตนะคะวิปัสสนาพบเจอผู้ที่มีบารมีไปกราบไหว้สักการะบูชาท่านได้ใครอยู่ไกลไปหมู่ท่านเลยหรือใครที่อยู่ไกลก็น้อมจิตเอานะคะสวดคาถาของท่านก็ได้นะคะ แล้วชะตาชีวิตของคุณจะยิ่งดียิ่งขึ้นยิ่งปลอดภัยด้วยนะคะ แคล้วคลาดทีนี้มาดูกองที่3ขอให้ชาวกองที่2สมหวังดังปรารถนานะคะสำหรับชาวกองที่2ขอให้สุขกายสบายใจและสมหวังนะคะ กองที่3ใครเลือกกองที่3มาดูกัน เหนื่อยหน่อยนะชาวกองที่3เพราะว่าคุณเป็นบุคคลที่มีความฉลาดรอบรู้ใครก็อยากพึ่งพาอาศัยคุณเนี่ยใครก็จะมาขอแต่คำแนะนำจากคุณนะคะทีนี้ไพ่สำหรับ The Hierophant เนี่ยนะคะเพื่อนๆคำแนะนำตามธรรมเนียมอยู่ที่ไหนหนทางอยู่ในหนทางที่ดีนะก็คือคุณอาจจะเป็นช่วงเวลานี้คุณเองอาจจะได้เป็น หัวหน้างานหัวหน้าทีมผู้ที่จัดการงานอะไรบางสิ่งที่จะมีคนขอ พึ่งพาอาศัยคุณขอความช่วยเหลือจากคุณเยอะแยะบางทีคุณอาจจะแบบไปจัดงานตรงนู้นตรงนี้แต่ว่าเป็นไม่งานพ่องานนะคะอาจจะได้เป็นงานมงคลหรืองานอะไรก็ได้เพราะไพ่ใบนี้คือไพ่บาทหลวงนั่นเองนะคะเพื่อนๆเรื่องของการงานจะมีคนคอยแนะนำหรือคอยปรึกษาหรืออาจจะมีคนคอยมาขอความปรึกษาจากคุณนี่แหละนะคะอาจจะมีการอบรมบ่อยขึ้นเรื่องของการงานหรือว่าอย่างที่บอกไปนั่นแหละเป็นหัวหน้าทีมอะไรแบบนั้นหรือว่าคุณเองนี่แหละอาจจะได้ต้องไปปรึกษาเขาอะนะคะ เรื่องของการเงินนะคะ อาจจะมีรายรับที่มั่นคงนะคะหรือว่าอาจจะมีคำแนะนำดีๆเรื่องของเกี่ยวกับการลงทุนเรื่องของการจับจ่ายใช้สอยหรืออะไรก็ตามแต่นะคะอาจจะมีที่ปรึกษาดีนั่นแหละเรื่องของการเงินถ้าเกิดคุณจะปรึกษาจะลงทุนนี้ดีไหมอันนี้ดีไหมคุณก็จะมีคนคอยให้ความรู้ ให้ความกระจ่างกับคุณนะคะเพื่อนๆจะมีคนที่เก่งฉลาดในด้านนั้นแหละที่เขามาบอกแนะนำเรื่องของความรักล่ะสำหรับชาวกองที่3คนมีคู่นะคะรักและเข้าใจกันเป็นอย่างดีไม่ออกนอกลู่นอกทางหรอกนะคะพลังงานของไพ่บาทหลวงนะคะเพื่อนๆเป็นคนที่มีศีลแน่นอนนะคะเรื่องของความรักชาว โสดนะคะอาจจะพบใครสักคนหนึ่งที่มีวิถีชีวิตหรือมีความคล้ายๆกันกับคุณนะคะเพื่อนๆอาจจะไปเจอใครสักคนที่แบบนิสัยคล้ายๆกันนะคะแล้วก็ลงเอยกันนะคะอาจจะเป็นคนที่เรียบร้อยเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือผู้คนเป็นคนที่จะเหนื่อยต่อปัญหาคนอื่นนะ <laughs> ชอบรับปัญหาของคนอื่นมาจัดการนะคะเรื่องของสุขภาพสำหรับชาวกองที่3ระมัดระวังเรื่องของปัญหาที่เกี่ยวกับ เส้นผมหรือว่าหนังศีรษะนะคะเพื่อนๆสุขภาพเรื่องของโชคลาภนะคะเพื่อนๆ ผู้หลักผู้ใหญ่ให้การแนะนำหรือให้โชคให้ลาภนะคะก็จะมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนช่วยเหลือหรือนำพาโชคลาภให้กับคุณใครที่มีปัญหาหรืออุปสรรคอะไรก็ได้ ให้เข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่แล้วคุณจะได้รับการแนะนำหรือการช่วยเหลือเป็นอย่างดีนะคะเคล็ดลับล่ะนะคะส่วนเคล็ดลับก็คือทำบุญที่เกี่ยวกับศาสนาหรือว่าเกี่ยวกับการศึกษาสิแล้วคุณจะผ่านฉลุยทุกอย่างเลยนะคะ เรียกได้ว่าบุญบารมีของคุณเนี่ยสิ่งที่คุณจะต้องทำนะคะเพื่อนๆเลขนำโชคนะคะคือ1569 1569ไปมูกันต่อทีนี้สำหรับชาวกองที่3นะคะ โอ้เจ้าแม่กวนอิมนะคะเพื่อนๆพระโพธิสัตว์กวนอิมค่ะความอ่อนโยนความเมตตาธรรมค้ำจุนโลกของคุณคุณเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือทุกสรรพสัตว์เห็นไหมเป๊ะ นี่คือการช่วยเหลือคือการแนะนำ การเป็นบุคคลที่พึ่งพาอาศัยแก่บุคคลอื่นได้จนตัวเองจะเหนื่อยอ่ะ งานสังคมเอ่ยนู่นนี่นั่นเป็นที่ปรึกษาเอ่ยใครก็หวังพึ่งคุณน่ะเนี่ยและนี่ก็เหมือนกันแต่ถามว่านี่คือการที่คุณมาเพื่อสร้างบารมีตนของคุณน่ะโดยแท้แต่วันนี้คุณจะสุขกายสบายใจนะพลังงานไม่ว่าจะมีคนมาขอความช่วยเหลือจะเหนื่อยหน่อยแต่ว่าสุขใจน่ะนะคะเหนื่อยในการได้บารมีของคุณนี่แหละนะคะเพื่อนๆอ่อนโยนเมตตาธรรมเนี่ยนะคะช่วยเหลือผู้อื่นช่วยเหลือทุกสรรพสัตว์เนี่ยนะคะ ไปมูกันเลยนะคะ ขอให้เพื่อนๆนะคะชาวกองที่3สมหวังมีสุขความสุขกายสบายใจรุ่งเรืองในวันนี้กันทุกคนถ้าเพื่อนๆท่านใดที่เลือกทั้ง3กอง สบายใจกับการมอบความรักความเมตตากรุณาให้กับการเดินทางไปทำอะไรมีอะไรก็ตามทีในพลังงานที่คุณเลือกทั้ง3กองชิลสบายๆกับวันนี้แม้ว่าจะเหนื่อยหน่อยแต่ว่าคุณอุ่นใจ อิ่มอกอิ่มใจกับการได้ช่วยเหลือกับการที่แบบช่วยในสังคมนะแล้วทุกอย่างก็จะผ่านคือทั้ง3อันนี่แหละก็ดีอยู่นะคะเพียงแค่ว่าอย่าประมาทกับการทำอะไรหรือตัดสินใจอะไรบางสิ่งเพราะว่าอันนี้อาจจะเป็นเด็กๆจนเกินไปกับการเริ่มต้นเนี่ยนะคะ โอเควันนี้แม่หมอก็ต้องขอจบคำทำนายให้กับเพื่อนๆ ทุกท่านนะคะ <laughs> จะบอกราศีก็กระไรลืมแล้วนะ <laughs> ไม่ได้อ่านราศีวันนี้นะคะอ่านมาในคลิปนี้นะคะโอเค นี่นะคะเรียงแบบนี้แล้วกัน กองที่1กองที่2กองที่3จงพิมพ์น้อมรับเอาไปพลังงานดีๆเหล่านี้นะคะขอให้เพื่อนๆทุกคนสุขกายสบายใจสมหวังดังปรารถนาทุกประการที่เป็นไปด้วยชอบกรอบด้วยธรรมนะคะเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้ากันทุกคนเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่มาติดตามรับชมแล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่มีความสุขกายสบายใจแล้วก็ดูแลสุขภาพตัวเองดีๆร่ำรวยกันทุกคนวันนี้ไปก่อนแล้วนะคะสู้ๆแม่หมอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะบ๊ายบายนะคะขอบคุณนะคะเพื่อนๆบ๊ายบายค่ะ